เลือกภรรยาไม่ผิดคนน็อต-วิศรุตเปิดใจยกมรดกหมื่นล้านให้ชมพู่คนเดียวผู้สื่อข่าวรายงานว่าชมพู่อารยาและน็อต-วิศรุตได้เปิดโรงงานผลิตจัดจำหน่ายสายไฟฟ้าครบวงจรมูลค่าหมื่นล้านภายใต้แบรนด์ V9 ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้รายการ3แซ่บที่ออกอากาศช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ทางช่อง 3 เข้าไปเยี่ยมชมเป็นครั้งแรกพร้อมกับเก็บภาพความอบอุ่นของครอบครัวพ่อแม่ลูก3คนเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทั้งนี้ในช่วงหนึ่งของรายการที่มีชมพู่อารยาเป็นหนึ่งในพิธีกรและน็อต-วิศรุตได้เปิดใจว่าความสุขทุกวันนี้อันดับหนึ่งก็คือครอบครัวภรรยาลูกพี่น้องและหลานๆอันดับที่2คือลูกน้องมีความสุขที่เห็นลูกน้องเจริญก้าวหน้ามีอาชีพการงานรายได้ที่มั่นคงและเติบโตและระหว่างนั้นนักธุรกิจพ่อลูกสามได้กล่าวขึ้นมาว่าตอนนี้ได้ยกมรดกให้กับศรีภรรยาชมพู่อารยาไปหมดแล้วพินัยกรรมเซ็นไปหมดแล้วชมพู่ก็รู้ว่าเก็บไว้ในตู้เซฟพินัยกรรมสั้นมากถ้าผมเป็นอะไรไปทุกอย่างก็คือยกมอบให้กับชมพู่อารยาแต่เพียงผู้เดียวทุกอย่างที่เป็นของผมไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้นคือผมจะสอนเขาว่าถ้าสมมติว่าผมเดินทางหรือมันเกิดอะไรขึ้นกะทันหันเขากับลูก3คนจะได้อยู่สบายเพราะ7 ปีที่อยู่กันมาเป็นภรรยาที่ดีเป็นแม่ของลูกที่ดีเลี้ยงลูกได้ดีไม่มีที่ติน็อต-วิศรุตกล่าว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ